สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel สำหรับวันนี้นะคะ ครูฟ้าก็จะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับการอ่านวันเดือนปีแบบไทยกันค่ะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ไปดูกันเลย เอ๊ะ การอ่านวันเดือนปีแบบไทยเขาอ่านกันยังไงนะ จากที่เห็นในหน้านี้นะคะ เขาอ่านว่า วันอังคาร เดือนอ้าย ขึ้น 5 ค่ำ ปีเถาะ ทำไมเขาอ่านได้อย่างนั้นนะ คำตอบก็คือ ตัวเลข 3 หน้าสุดนี้นะคะ จะแทนตัวเลขของวันค่ะ ตัวที่ 2 นะคะ ข้างบนนะคะ จะเป็นตัวเลขแทนข้างขึ้นข้างแรมค่ะ โดยถ้าเป็นตัวเลขไทยอยู่ด้านบนของเครื่องหมายไปยานน้อยนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าข้างขึ้น แต่ถ้าอยู่ด้านล่างของเครื่องหมายไปยานน้อย ก็จะเป็นข้างแรมค่ะ ตัวที่ 3 นะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นตัวเลขที่บอกเดือนค่ะ และตัวที่สุดท้ายนะคะ ปีเถาะ ตรงนี้ก็จะเป็นบอกปีนั่นเองค่ะ โดยวันของเรานะคะ เราจะเริ่มจากวันอาทิตย์ แทนด้วยหมายเลข 1 นะคะ 1 วันอาทิตย์ 2 วันจันทร์ 3 วันอังคาร 4 วันพุธ 5 พฤหัสบดี 6 วันศุกร์ และ 7 วันเสาร์ค่ะ ส่วนเดือนนะคะ เราจะเรียกเดือนที่ 1 ว่าเดือนอ้าย เดือนที่ 2 เรียกว่าเดือนยี่ ส่วนเดือนที่ 3 ถึง 12 เราก็เรียกตามเลขเลยค่ะ 3 ก็เรียกเดือน 3 4 เดือน 4 5 เดือน 5 6 เดือน 6 7 เดือน 7 8 เดือน 8 9 เดือน 9 10 เดือน 10 11 เดือน 11 และ 12 เดือน 12 ค่ะ ส่วนปีนะคะ เราจะมีทั้งหมด 12 ปีนักษัตรด้วยกัน ซึ่งปีแรกก็คือปีชวด นั่นก็คือปีหนูนั่นเองค่ะ ปีฉลู วัว ปีขาล เสือ ปีเถาะ กระต่าย ปีมะโรง งูใหญ่ ปีมะเส็ง งูเล็ก ปีมะเมีย ม้า ปีมะแม แพะ ปีวอก ลิง ปีระกา ไก่ ปีจอ หมา ปีกุน หมูนั่นเองค่ะ เรามาลองฝึกอ่านวันเดือนปีแบบไทยกันนะคะ จากที่เราเรียนรู้มา ตัวเลขแรกหมายถึงวัน ตัวเลขที่ 2 ถ้าอยู่ด้านล่างจะเป็นข้างแรม ถ้าอยู่ข้างบนจะเป็นข้างขึ้น ตัวที่ 3 หมายถึงเดือน และตัวที่ 4 หมายถึงปี เอาละข้อนี้อ่านว่าอะไรนะ ให้เวลานักเรียนคิดแป๊บนึงค่ะ โอเค ครูเชื่อว่ามันง่ายมากและนักเรียนก็ได้คำตอบแล้วนะคะ เราก็จะตอบว่า เพราะฉะนั้น การอ่านวันเดือนปีแบบไทยในข้อนี้อ่านว่า วันพฤหัสบดี เดือน 12 แรม 8 ค่ำ ปีระกา เก่งมากค่ะ ครูเชื่อว่านักเรียนสามารถนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ในการเรียนต่อไปได้ค่ะสำหรับวันนี้ Krufa ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ